สวัสดีนะครับ วันนี้ ลุงหมูสั่ง นี่นะจ๊ะ Sizzler นะ Sizzler นะครับ Delivery มาเลยนะจ๊ะ นี่มาดูกันว่า ในกล่องนี้มันมีอะไรบ้างนะ นี่หนึ่งอันนะจ๊ะนี่หนึ่งชิ้น แล้วก็มี นี่ สองนะ นี่กล่องใหญ่เลยนี่ Sizzler ก็มีช้อนมีอะไรมาให้นะ นี่ถุง มาจากเซ็นทรัลพระราม 3เลยนะครับมาส่งที่นี่เลย สว่างไป ปรับแสงก่อน นี่ เรามาดูกันว่าในกล่องนี้มันคืออะไร ว้าวนี่ไง นี่ ดูเลยนี่ ว้าว นี่ นะ เป็นเซตเลย มีข้าวอะไรวะ ข้าวผัดผักดองเนาะ ข้าวผัดผักดองนะ นี่ ก็มี นี่มันฝรั่งอบเบคอนนะครับแล้วก็มี ขนมปัง นี่คือ ลำพาน นี่คือสเต็กไก่นะจ๊ะ น่าจะมี2ชิ้นนะ มันอยู่ข้างใน อีกชิ้นหนึ่งนี่สเต็กหมูนะ อันนี้มีหมูขออนุญาตวางไว้ก่อนเนาะ หมู แกะยากว่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นไก่นะ นี่มีไก่ มีหมู มีไก่นะครับ ชุดนี้คือ 298 บาทเนาะ นี่ครับจ้ะ ก็มี น้ำนะ น้ำอะไรเนี่ย แอปเปิลนะจ๊ะ นี่มีน้ำแอปเปิลมาด้วย1ขวดนะ แล้วก็มี นี่อะไรอะ ซุปนะจ๊ะ อันนี้ซุป ของเขานะครับ นี่นะจ๊ะ เซตนี้คือ 298 นะจ๊ะ น่ากินมากเลยนี่ มาจากซิตเลอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวไปกินกัน
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.